อ่ะโอเค เดี๋ยวครูจะสอนเรื่องพีระมิดเนาะ พีระมิดเนี่ยก็คือจะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติเหมือนกัน แต่ว่าพีระมิดเนี่ยมันจะเป็นรูปเรขาคณิตที่ผิวข้างหรือว่าด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมแทน อ่ะ แล้วก็ปกติเนี่ยถ้าปริซึมที่เราเคยเรียนมาจุดเขาเรียกว่าเหมือนมันจะไม่มีจุดยอดมุมเนาะ เหมือนปริซึมมันคือจะเป็นฐานแล้วก็ยกสูงขึ้น แต่ว่าในส่วนของพีระมิดเนี่ยของเขาเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นฐาน อ่ะ ตามรูปเลยส่วนที่เป็นฐาน แล้วก็ยังมีความสูงเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะแตกต่างจากปริซึมตรงที่ผิวข้างๆเนี่ยมันจะเป็นรูป ถ้าของปริซึมจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ถูกไหม แต่ว่าอันนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็มันจะมีเป็นจุดยอด เหมือนแต่ละข้างเนี่ยมันขึ้นไปถึงจุดยอด เวลาเรานับความสูงเราก็จะนับจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐานนะคะ อ่ะ ก็เดี๋ยวให้เราเนี่ยจดหน้านี้แล้วก็รวมถึงวาดรูปองค์ประกอบต่างๆของพีระมิดด้วย ซึ่งส่วนที่สำคัญของพีระมิดเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของส่วนสูง พื้นที่ฐาน อ่ะ แล้วก็จะเป็นสูงเอียง โอเค เพราะว่ามันจะนำไปใช้ในการคำนวณพื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตรของพีระมิดนะ อ่า อันนี้ไม่ต้องจดลงสมุดนะคะ ก็คือจะเป็นแค่ตัวอย่างแบบว่าพีระมิดเนี่ยมันจะมีฐานหลายๆแบบ อ่า เช่นเดียวกับปริซึมเลย ก็คือเหมือนอาจจะเป็นฐานสามเหลี่ยมก็ได้ สี่เหลี่ยมหรือว่าห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม เอ็นเหลี่ยม อ่า ไปเรื่อยๆ แต่ว่าในที่นี้เนี่ย เราเรียนแค่พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมพอ เพราะว่าจะคิดเลขง่ายสุดนะคะ อันนี้ไม่ต้องจดนะ อ่ะ ทีนี้ อันนี้ก็คือมันเป็นการบอกองค์ประกอบต่างๆของพีระมิด ซึ่งครูก็อธิบายไปแล้ว อ่ะ อ่ะ อันนี้ อ๋อ ลืมบอกนะคะ อันนี้ก็จดด้วยนะ อ่ะ ตอนนี้หน้าที่ต้องจดมีหน้าไหนบ้าง ก็คือจะเป็นหน้าแรก หน้าแรกนี้ อ่ะ หน้าที่สอง อันนี้ไม่ต้องจดนะ ให้ดูภาพเฉยๆ แล้วก็หน้าที่สาม อ่ะ หน้านี้จดลงไปด้วยนะคะ ก็คือเป็นการบอก เอ่อ ส่วนของฐานหรือว่าสูงเอียง ความสูง อ่ะ ทีนี้ อันนี้คือส่วนสำคัญของเรื่องนี้แล้วก็คือ พื้นที่ผิวของพีระมิดสูตรก็คือผลรวมพื้นที่ผิวข้างทุกหน้ารวมถึงพื้นที่ฐาน อ่ะ ส่วนปริมาตรของพีระมิดก็คือจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐานคูณความสูง เนาะ ก็จำสองสูตรนี้ให้ได้นะคะ ก็คือออกข้อสอบด้วย โอเค ทีนี้เดี๋ยวครูจะทำโจทย์ให้ดูนะ ก็คือจะเป็นการหาพื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตรของพีระมิด อ่ะ อันนี้สูตรต้องจดอยู่แล้วนะ แล้วก็โจทย์ข้อนี้ก็จดลงไปในสมุดด้วย แต่ครูจะขอแก้ในส่วนของตัวเลขด้วย อ่ะ เดี๋ยวครูแก้ตัวเลขก่อน โอเค ครูขอแก้เป็นอันนี้ให้จากเจ็ดเป็นสี่เมตรเนาะ แล้วก็ อ่า ในส่วนของตรงนี้ อืม ให้เป็นสักแปด อ่ะ โอเค ทีนี้เราจะมาหาพื้นที่ผิวก่อนแล้วกันเนาะ พื้นที่ผิว พื้นที่ผิวของพีระมิด อ่ะ สูตรคือ ผลรวม ผิวข้าง อ่ะ รอมันโหลดบันทึกแป๊บหนึ่งนะ สูตรรวม ผลรวมผิว พื้นที่ผิวข้าง อ่ะ ขอเขียนย่อๆว่าพอทอ อ่ะ พื้นที่ผิวข้าง ทั้งหมด รวมกับอะไร รวมกับพื้นที่ฐาน โอเค ทีนี้ อ่ะ ด้านผิวข้าง อ่ะ เรามาดูว่าผิวข้างมีด้านไหนบ้าง มันก็จะมีด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็มีด้านหลัง อีกอันนึงถูกไหม ซึ่งแต่ละด้านเนี่ย มันก็จะ เราสังเกตดู พื้นที่แต่ละด้านเนี่ยมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม อ่ะ เรารู้อยู่แล้วจากสมบัติ และความเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้เนี่ย สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมก็คืออะไร ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน คูณสูง แต่ว่าฐานเนี่ยมันคือฐานของสามเหลี่ยมนะ เราต้องแยกดีๆนะ มันไม่ใช่พื้นที่ฐานของ อ่า พีระมิด ฐานนี่คือฐานของสามเหลี่ยมที่เป็นผิวข้างก็คืออันที่แรงเงาสีแดงตรงนี้ โอเค แล้วก็ส่วนสูง ส่วนสูงเนี่ยก็คือเป็นส่วนสูงของส่วนที่แรงเงาสีแดงเช่นกัน อ่ะ ทีนี้ สูง ของสมมุติครูเอาด้านนี้เนาะ ด้านนี้ด้านนี้ สูงของรูปสามเหลี่ยมนี้เนี่ย มันใช่ความสูงของพีระมิดอันนี้ไหม อ่ะไม่ใช่ถูกไหม แต่ว่าถ้าเราสังเกตดูดีๆอ่ะครูลากเส้นตรงนี้แล้ว มันคือความสูงของพีระมิด แล้วก็คือโจทย์เนี่ยเขาก็แอบลากมาให้แล้วว่าตรงนี้ถ้าเราลากจากจุดศูนย์กลาง จุดกึ่งกลางของฐาน ออกไป ที่ อ่าขอบหนึ่ง อันนี้มันจะออกไปด้านกว้างด้านกว้างของ มันจะออกไปด้านจริงๆควรเป็นด้านยาวนะมันจะออกไปตรงด้านยาวของ ฐานซึ่งด้านยาวเนี่ยการที่เส้นมันลากออกไปแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้แบ่งครึ่งตรงนี้พอดีอ่าซึ่งตรงนี้ทั้งหมดตอนแรกมันยาวแปดใช่ไหมคะ ก็ มันแบ่งครึ่งตรงนี้ อ่าแล้วในทำนองเดียวกัน ถ้าครูลากจุดนี้ ไปตรงนี้ มันก็แบ่งครึ่งตรงนี้เหมือนกันถูกไหม อ่ะ ทีนี้ให้เราดูมันก็จะแบ่งครึ่งตรงนี้ตรงนี้เท่าๆกันเนาะ ทีนี้เราดูไอ้เส้นตรงนี้เนี่ยเส้นที่เป็นฐานของสามเหลี่ยมฝั่ง ฝั่งด้านนี้นะ อ่ะ มันจะ เส้นตรงนี้ที่ครูกำลังไฮไลท์อยู่มันจะ ยาวเท่าไหร่เมื่อครูลากจุดศูนย์กลางตรงนี้ไปยังความยาวด้านหนึ่งของตรงนี้ มันจะแบ่งครึ่งพอดีถูกไหมซึ่งตอนแรกนี่มันยาวทั้งหมดหกแต่ตรงนี้ มันจะขนานกับอันนี้เห็นปะ เส้นเนี้ย มันจะขนานกับอันนี้ แสดงว่ามันจะมีความยาวเท่ากับ ด้านยาวนี้แล้วก็แบ่งครึ่ง มันก็คือหกหารด้วยอะไร มันก็คือหกหารด้วยสอง มันก็จะเท่ากับสาม เราก็จะได้ว่า เส้นฐานของ ฝั่งนี้เนี่ย ยาวสามเมตร อ่ะแล้วนี่ยาวสี่เมตร ทีนี้ ถ้าเราดูดีๆ ตรงนี้มันจะเป็น สิ่งที่เรียกว่าอะไรสิ่งที่เรียกว่า สูงเอียงเนาะ เส้นสีเขียวเนี่ยจะเป็นสูงเอียงแต่ถ้าเรามองดูอีกรอบ นี่ มันเป็นสามเหลี่ยมอะไรคะ สามเหลี่ยมมุมฉากถูกไหมสามเหลี่ยมมุมฉากเราต้องการรู้สูงเอียงว่าเท่ากับเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเรารู้สูงเอียงฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราหาพื้นที่ผิวข้างได้ถึงสองด้านเลยอะทุกคนจินตนาการดูตรงนี้มันแปดใช่ปะแสดงว่าฝั่งนี้มันก็ต้องแปดด้วยแสดงว่าสูงเอียงเนี่ยมันควรจะเท่ากันไหมมันก็ควรจะเท่ากัน โอเคทีนี้ สูงเอียงอะด้านนี้จากสมบัติพีทาโกรัสอันนี้ครูทศนะ จาก ทฤษฎีบท จาก ปีทาโกรัส อ่ะ จะได้ เส้นนี้ อ่ะ ด้านประกอบมุมฉากก็คืออะไร สามกับสี่ อ่ะ ก็คือความสูงที่สี่ แล้วก็ความความยาวของฐานที่สาม เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนะคะ อ่ะ ด้านประกอบมุมฉากก็คือสามกับสี่ ก็จะเป็นสามกำลังสองบวกสี่กำลังสองเท่ากับ สูงเอียงตรงนี้ อ่ะ ครูจะให้เป็น แอล หนึ่ง เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่ความยาวสูงเอียงเนี่ยมันไม่เท่ากัน อ่ะ มันจะเป็น แอล หนึ่ง กำลังสอง ทีนี้ถ้าใครยังจำพีทาโกรัสได้ ก็จริงๆบางคนอาจจะตอบได้เลยแหละว่าสูงเอียงมันคือห้า แต่เดี๋ยวครูจะทำให้ดูก่อนเนาะว่ามันได้ห้าได้ยังไง อ่ะ สามกำลังสองก็ได้เก้า สี่กำลังสองได้สิบหก เท่ากับ แอล หนึ่ง กำลังสอง ทีนี้ แอล หนึ่ง กำลังสองก็จะเท่ากับ สิบหก บวกเก้าได้ยี่สิบห้า เราคิดว่าอะไรคูณกันสองตัวได้ยี่สิบห้า ก็คือจะเป็น ห้า เนาะ จริงๆมีลบห้าด้วย แต่ความยาวนี่มันติดลบไม่ได้ อ่ะ ก็จะได้ว่าสูงเอียงเท่ากับลบห้าเมตร ทีนี้เราก็ได้แล้วว่าผลรวมของผิวข้างสองด้านก็คือจะมีในส่วนของด้านตรงนี้ เดี๋ยวครูใช้สีแดงดีกว่า ตอนแรกครูว่ามันคือด้านสีแดง ก็คือส่วนนี้กับฝั่งนี้ มันจะมีสูงเอียงเท่ากับห้า และฐานเท่ากับแปด เวลาเราคิดเลขก็จะเป็น มันเป็นสามเหลี่ยมเนาะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานคือแปดใช่ไหม คูณสูง สูง สูงคือสูงเอียงก็คือห้า ทีนี้มันมีสองฝั่งก็คือตรงที่แรงเงาสีแดงก็คูณอะไรไปด้วย คูณสอง อ่ะ แต่มันยังเหลืออีกสองด้านที่เราไม่รู้ใช่ไหม อีกสองด้านเนี่ย เราคิดว่ามันจะเท่ากับด้านเดิมไหม อ่ะ มันก็ไม่เท่าถูกไหม มันคือด้านที่ครูแรงเงาสี เอาสีอะไรดี สีเหลืองเนาะ ก็คือด้านนี้ กับด้านหลัง อ่า ซึ่งด้านนี้ถ้าครูวาดภาพเป็นสามมิติ เอาสีอะไรที่มันตัดกับสีเหลืองเดียว สีฟ้าไหม มันก็ซ้ำมันเนาะ นี่ ถ้าครูลากมาแบบนี้ ฟึบ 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 อันนี้มันก็จะเป็นฐานถูกไหม แล้วก็ถ้าครูลากจากจุดยอดลงมายังฐาน โอ้ มันก็จะดูเล็กมากเนาะ มันก็จะเป็นในส่วนของสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน แต่ตรงนี้เนี่ย มันจะขนานกับด้านที่ยาวเท่าไหร่ มันจะขนานกับด้านที่ยาวแปด มันก็เลยกลายเป็นว่าฐานเนี่ยจะเป็นแปดหารสอง ก็เท่ากับสี่เมตร และความสูงเนี่ย ด้านความสูงก็ด้านเดียวกันก็คือสี่เมตร ก็จากพีทาโกรัสอีกเนาะ พีทาโกรัส ครูเขียนอะไรดีเนี่ย อื จากพีทาโกรัส ครูขอเขียนด้านล่างเนาะพีทาโกรัส จากทบ ทบคือทฤษฎีบทเนาะปีทาโกรัส อันนี้เราไม่ต้องเขียนย่อเหมือนครูก็ได้นะ นี่ อันนี้มันไหนๆมันก็รูปซ้ำแล้ว แปดกับสี่ใช่ปะ อ่า ถ้าครูวาดให้เราเห็นชัดๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ ไอ้ด้านที่เรากำลังหากันอยู่นะ มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยยาวสี่ที่มาจากแปด ตรงนี้แปดหารสอง อ่า แล้วตรงนี้ความสูงมันสี่อยู่แล้ว อืม แล้วเราต้องการหาตรงนี้ ซึ่งครูจะให้มันคือ แอล สอง ก็คือเราจะได้เป็นด้านประกอบมุมฉากก็คือ สี่ สี่ สี่กำลังสอง บวก สี่กำลังสอง เท่ากับ แอล สอง กำลังสอง ก็คือสูงเอียงอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เราก็จะได้ว่า แอล สอง กำลังสอง เท่ากับ สามสิบสอง ไหม อืม ทีนี้เราก็ถอด square root นะคะ root สามสิบสอง สามสิบสอง ถ้าเราแยกตัวประกอบเนาะ จริงๆ เราอาจจะไม่ต้องแยกตัวประกอบแบบละเอียดขนาดนั้น แต่เราคิดว่า สามสิบสอง อะไรคูณกันได้ สามสิบสอง ก็คือ สอง คูณ สิบหก ทีนี้ สิบหก เนี่ย มันคืออะไรคูณกันสองครั้ง มันคือ สี่ คูณ สี่ ถ้าอยู่ใน square root ตัวไหนซ้ำกันสองตัวเราดึงออกมาได้เลย ก็เราก็จะได้เป็น สี่ รูท สอง เมตรไปเลย อ่ะ อันนี้ก็คือสูงเอียงของอีกฝั่งหนึ่ง เราก็เอามาแทนค่า ซึ่งไอ้สูงเอียงของฝั่งนี้เนี่ย ฐานมันจะเป็นหกนะ เราต้องระวังดีๆ บวกเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณ สูง แต่มันยังไม่จบใช่ไหม เพราะว่ามันมีพื้นที่ฐานอีก อ่ะ พื้นที่ฐานนี้พื้นที่ฐานง่ายแล้วเป็นรูปสี่เหลี่ยม ไอเนี่ยเราอยากเขียนเว้นบรรทัดแบบครูนะ เราเขียนเราควรจะเขียนยาวๆติดต่อกัน อ่ะ เดี๋ยวครูเลื่อนให้ว่ามันควรเขียนยังไง นี่ มันควรเขียนแบบนี้ ฟึบ โอ้โห ไม่พออยู่ดีเนาะ อืม ทีนี้ไอตัวนี้เราอย่าลืมคูณอะไรด้วย ครูก็ลืมแล้วเนี่ย ลืมคูณสองด้วย เพราะว่ามีสองฝั่ง มันมีด้านหลังด้วย อ่ะ แล้วก็บวกพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานก็คืออะไร ง่ายเลยสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างคูณสูงก็คือแปดคูณหก อ่ะ ทีนี้ก็คิดเลขเลยค่ะ ก็เราจะได้ว่า สอง สอง แปด ห้า สี่สิบ บวก สอง สอง อันนี้ได้ ยี่สิบสี่ รูทสอง เนาะ เพราะว่า หก คูณ สี่ ได้เลย อ่ะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ทีนี้รูทสอง ถ้ามันคูณอะไรไม่ได้เราสามารถติดไว้แบบนี้ได้เลย ส่วนเวลากรณีบวกเนี่ยคือมันต้องมีเหมือนกับ รูทสอง บวก รูทสอง คือมันต้องมีเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะได้ สอง รูทสอง อันนี้ หรือว่าจะเป็นพวก สาม รูทสอง บวก สอง รูทสอง แบบนี้ เราเอาเลขสัมประสิทธิ์ด้านหน้าบวกกันก็ ห้า รูทสอง อืม ค่ะ วงเล็บสุดท้าย แปด คูณ หก ได้ สี่สิบแปด ทีนี้ไอ้ตัวนี้บวกกับใครไม่ได้อยู่แล้ว แต่ สี่สิบแปด บวก สี่สิบ ได้ก็คือจะเป็น แปดสิบแปด บวก ยี่สิบสี่ รูทสอง ตารางเมตร เนาะ หน่วยเป็นตารางเมตร ถ้าเป็นพื้นที่ผิวอะ พีระมิดเนี่ย หาปริมาตรไม่ยาก แต่จะหาพื้นที่ผิวค่อนข้างยาก นี่แหละ คือขั้นตอนการหาพื้นที่ผิว ทีนี้มาหาปริมาตรต่อ ปริมาตรพีระมิด อ่ะ จะเท่ากับสูตรคือ เศษหนึ่งส่วนสามคูณพื้นที่ฐาน คูณสูง อ่ะ เศษหนึ่งส่วนสามพื้นที่ฐานก็คือ แปดคูณหก ง่ายๆเลย สูง สูงก็คือสี่เนาะ สามหารหกได้สอง อ่ะ สี่คูณสองได้แปด แปด แปด หกสิบสี่ รอบออะไร เมตร อ่ะ เป็นคำตอบปริมาตรง่ายๆ อ่ะ แล้วก็พื้นที่ผิวเท่านี้ เราก็มาสรุปคำตอบเลยว่า สรุปได้ว่า พื้นที่ผิว ของพีระมิด คือเท่าไหร่ แปดสิบแปด บวก ยี่สิบสี่ รูทสอง ตารางเมตร และปริมาตรพีระมิด คือ หกสิบสี่ ลูกบาศก์เมตร อ่ะ ก็เป็นคำตอบเนาะ ในส่วนของพีระมิดก็จบไปเท่านี้ หลักการการคิดก็คือประมาณนี้เลย ส่วนในข้อสอบก็อาจจะมีประยุกต์นิดหน่อยเช่น อ่ะ อาจจะให้สูงเอียงมาหรือเปล่า แล้วก็ให้เราหาความสูง อ่ะ อืม ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องใหม่วงกลมกันนะ เดี๋ยวครูไปอ่านในคลิปถัดไป โอเค ขอบคุณค่ะ